สวัสดีค่ะ morning ค่ะ วันนี้เป็น morning จากไทเปนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเมืองแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางเนอะไปเที่ยวแบบในเมือง ก็จะมีตั้งใจไว้ว่าจะไปเอ่อวัดหลงซานไปขอพรตอนเช้าก่อนเนอะจะได้เฮงเฮงสิริมงคลตั้งแต่เช้าตรู่เดี๋ยวว่าจะไปต่อที่เคียงไชเช็คจะปิดท้ายตอนเย็นอาจจะเป็นย่าน ซงซานก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงต่อ ส่วนวันนี้อากาศดีมาก อากาศเย็นเนอะแล้วก็เหมาะกับการท่องเที่ยว นี่ที่ฉันมาเนี่ย อยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าคือมันหนาวมากเลยด้วยความที่มันน่าจะเป็นอากาศแปรปรวนเนอะแล้วก็ เอ่อทำให้เย็นขึ้นแบบกระทันหันเหลือแค่สิบ สิบสี่องศาเอง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าที่วัดหลงซานจะเป็นยังไงแล้วก็ติดตามกันนะคะ ฮัลโหล เช้าวันนี้เธอไปไหนสิเห็นไหมมันไม่อยู่ตรงกลางวัดเห็นปะ
อากาศเย็นจ้ะ เช้าวันนี้อากาศเย็นจ้ะ
นี่เราจะมีหมวกเป็นวัดเธอไปหน่อยเธอไปหน่อยใส่หมวกยัง
ไหนจ๊ะ เออ ใส่หมวกแล้วจ้ะ
โอ้ตามองไม่เห็นวัดหลงซานเออ
วัดหลงซาน
ก็เป็นเขาเรียกว่า checkpoint เนอะไม่มาไม่ได้
อา
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าขอพรได้ทุกสิ่งอย่างอ่าโดยเฉพาะเรื่องความรักแต่ว่าวัยนี้ไม่เอาแล้ววัยนี้ต้องการกุศล
เออ อ๋ อ
ก็เลยจะมาขอเรื่องเงิน
อา
แล้วก็เรื่องสุขภาพแล้วกันเนอะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วความรัก
อา อาเรื่องการงาน อาอะฮะเรื่องการงาน
เออก็ ใช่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 ก็เช้าวันนี้อากาศดีคนก็เริ่มเยอะแล้วที่ยังไม่ถึงเที่ยงเลย
เรื่องสุขภาพ ลำเบ อา
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในวัดนี้มีอะไร
อะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
เออนะอ่า ข้ามหนนข้ามหนนข้ามหนน
เข้าเราจะต้องเข้าทางประตูมังกรนะจ๊ะ มันคือผู้ชาย แล้วก็ส่วน
อ๋อ
หงส์คือผู้หญิง เวลาเข้าเราให้เข้าทางส่วนของความใหญ่ก่อนของมังกรก่อน
อ๋อ
อืม
สวยงามตามท้องเรื่อง
โอ๊ย มีโคมไฟน่ารักด้วยนะจ๊ะ
เอาว่าถึงคงไปอะไรอ่ะ
เป็นโคมไฟเหมือนน่าจะจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะจ๊ะ
อ๋อก็น่ารักดี
โอ๊ยนี่ไอ้ลูกก็สวย
มันก็คงไปประจำปี
เออ อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมแน่ ๆเลยแล้วข้างหลัง
อ๋อเห็นเขาก็ทำดีเนาะ
ข้างหลังก็จะเป็นฉากของน้ำตก
อ๋อฝ่ามือก็เป็นน้ำตกอ่ะไปแทนทางซ้ายทางซ้าย
ใช่ ไปดูซ้าย
ทางซ้ายทางซ้าย
โอ๊ยทางซ้ายก็มีเทพเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อุ้ยน่ารัก
มาลองไปดูก่อน เดี๋ยวพาไปดูโคมก่อน
โคมเหลืองๆนี่มันต้องเป็นเหมือนกับโคมไอ้นี่ปะ โคมสักการะ
ใช่ เขาก็คือเขาขึ้นรากด้วยลวดแหละ แล้วเขาก็เอากระดาษมาปัก อ๋อ เนื่องด้วยจากปีนี้เป็นปี
คืออะไรหรอ
เป็นปีมะเส็ง เป็นปีงู
ไม่ใช่นี่เต่า
ก็เลยเป็นเทพเจ้างู
เต่า
งู
อ่ะลองตัดสินใจดูว่าเต่าหรืองูแต่เขาว่าเต่านะดูหน้าเขียว
งู งู อะ คนดูจ๋า คนดู
เขียวจริ
งูถ้างูเชียร์มาเลยจ้ะ
งๆ
เบอร์หนึ่งของเก๋
เต่า
เอ๊ย ไม่ใช่สิ
เต่า
งู
เต่า
งู งู แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนดูจะบอกว่าเป็นงูหรือเป็นเต่าฉันเชียร์งูฉันเชียร์งู
ได้เหรอ เต่า เต่า อุ้ยมีหมูหมูอันนี้ดีกว่าหมู หมู
อ่ะไปไปดูอุ้ยอันนู้นมีนกแก้วด้วยอ่ะ
หมู หมูหมู หมูหมูหมู โอ้นกแก้ว
โอ้บรรยากาศคนเยอะนะจ๊ะ
โอ้คนเยอะนะ
วันนี้ไม่มีแดดเลยนะ
สวยด
นี่จ้าอุ้ยนกแก้ว
ี โอ้โหนกแก้วข้ามไปนี่เลยนะ
นกแก้วครับ
ข้ามมุก ข้ามมุก ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อ
วันที่เก๋ไปมีพระท่านมาสวดเพียบเลย รับบุญไปพร้อมๆกันนะ
เทศกาลสวดมนต์ข้ามคืน นี่ โอ้มีทัวร์มาด้วยนะ เรียกว่าศูนย์รวมเทพเจ้านี่นี่ให้ดูรอบตัวเลย ของขอไอ้นี่มายังของเงินขอทองมายัง
ขอมาเป็นกระบุง
ขอผู้ชายมาเปล่า
ไม่ขอ
เอ้าทำไมไม่เอาหรอ
ไม่อยากได้แล้ว
ไม่อยากได้แล้ว นี่มาสวดมนต์แต่ว่าต้องบอกเรื่องสมาธินี่คือเป็นเลิศไม่ว่าคนเยอะแค่ไหนทุกคนก็ไม่ได้สนใจเพราะสนใจกับหนังสือที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น สวยนะ ด้านบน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  นี่ท่านนักบวชเขาก็จะนั่งสวดมนต์อยู่รอบตรงนี้เลยจ้ะ
หลังจากขอพรเสร็จแล้วก่อนเดินกลับอย่าลืมแวะซื้อเครื่องรางเป็นของที่ระลึก จุดสังเกตคือเมื่อเรายืนอยู่ทางด้านฝั่งทางออก ร้านจะอยู่ทางขวามือ เดินเข้าไปได้เลยมีทุกภาษารวมถึงภาษาไทยด้วย ซื้อง่ายมากๆ เพียงสแกนแล้วก็จดรหัส เสร็จแล้วก็เอากระดาษที่เราจดรหัสเนี่ยส่งให้กับพนักงาน พนักงานก็จะจัดสินค้ามา แล้วก็เราก็สามารถที่จะจ่ายเงินได้ทั้งบัตรเครดิต เงินสด บัตรเดบิต หรืออื่นๆ ตามแต่เราสะดวก เครื่องรางนั้นก็มีทุกคำขอพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน ความรัก การเงิน สุขภาพ และอื่นๆ รูปแบบของเครื่องรางก็จัดว่าน่ารัก และที่สำคัญราคาก็น่ารักด้วยเช่นกัน เมื่อซื้อเสร็จก็ต้องนำมา activate ด้วยนะ จุด activate ก็คือกระถางธูปที่อยู่ทางด้านหน้าวัด ถ้าหันหลังกลับมาก็คือเดินไปทางขวามือ ใหญ่มาก นำไปเวียนนะ ซ้ายไปขวา ขอว่าเราจะนำเครื่องรางเนี้ยให้เป็นสิริมงคลกับเรา แล้วก็นำกลับไปได้เลย
อยู่ที่นี่กับหอรำลึกพระราชวังเคียงไคเช็ก
เย
ขอดูแล้วเอ้ยเย่ดูรอบๆรอบสวยมากสวยมาก
้ดูรอบๆเล
สวยมาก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 
ย ดูรอบๆเลยจ้า
ตามตามขึ้นมาดูไปดูกันข้างบนว่ามีอะไร
ใจเย็นจ้า ตามกล้องตามไม่ทัน <laughs> ไป
อากาศมันดีไงก็เลย activity active ได้ดี
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอากาศร้อนก็จะเฉื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวตากล้องจะหกล้มเอา
พร้อมกับอิ่มแล้วต้องอยู่ตรงนี้แหละเหนื่อย
เดินขึ้นมาอีกช่วงบันไดหนึ่งก็จะถึงทางเข้า ประตูโอ่อ่าสวยงาม เดินเข้าไปดูกัน อนุสรณ์สถาน ท่านเจียงไคเชกทำเอาไว้เพื่อรำลึกถึงคุณท่าน คนขึ้นมาเต็มเลย แกะสลักด้วยไม้ก็สวยอยู่นะ ลองเข้าไปถ่ายรูปและเข้าไปดูขั้นใกล้ๆกัน ที่นี่จะมีจัดสวนสนามให้ดูแบบสดๆ มีหลายรอบในแต่ละวันก็มีอยู่หลายรอบ แสดงประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ใครสะดวกรอบไหนก็ไปดูกัน เก๋ถ่ายมาให้ดูยาวๆ เผื่อใครไม่ได้เห็นปะ อาจจะยาวสักนิดแต่เป็นการแสดงตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยล่ะ
และแล้วก็ถึงยามค่ำคืนในวันนี้แล้ว ตอนนี้เราพามาที่วัดเหราเหอ ไปดูโน่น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 
แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่วัด
ไม่สิ อยากให้ดูวัดก่อนอ่าไปดูวัดก่อน
อ๋อให้ดูก่อนอ่ะได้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 
อ่ากลับมาหาชาร์จกลับมาหาชาร์จกลับมาหาชาร์จ
อ่ะโอเค เอามาเธอโอเคมาแล
อ่าพอเสร็จ้ปุ๊บใช่ไหมตรงนี้เป็นวัดใช่ไหม
ว ใช่
ข้างๆเลยค่ะไม่ยากเลย
อ่ะ
ตลาดเหลาเหอไนท์มาร์เก็ต
นี่นี่ ใครบอกหาหาไม่เจอนี่ไหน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 วัดวัดวัด
อ่า
อ่ะตลาดตลาดตลาดยังไงก็ไม่หลง
ตลาด อ่ามันอยู่ติดกันเลยยังไงก็หาเจอแน่นอน
โอเค เราต้องไปทำบุญก่อนถูกปะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปที่ตลาดกัน
เราต้องเสริมบุญก่อน โอเคปะเราไปพร้อมๆกันลุย
อืม เอาไปพร้อมๆกันลุยเลยจ้า
ไป ถึงแล้วข้ามถนนมา ประชาชนมากมาย นี่ เข้าไปเลย ไปขอพรพร้อมๆกัน รับพรด้วยกัน อืม คือวัดมังกรอีกแล้วจ้า นี่จ้า เสียง ซี เอ็ม ซี จ้า มีโคมไฟแดงเหมือนวัดออตเล่งลี เป๊ะ
อิ่มบุญต่อด้วยอิ่มท้องเลี้ยวขวาเดินเลยโลดเลยจ้า คนเยอะมาก แนะนำว่าให้ระวังกระเป๋ากอดเอาไว้ให้ดี หน้าทางเข้าก็เจอซาลาเปาแปะโอ่งซะแล้ว คนเยอะต่อแถวกันยาวๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เก๋จะถ่ายร้านให้ดูเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้พากย์เสียงนะ ดูกันไปเรื่อยๆเพลินๆ ชอบร้านไหนก็แวะร้านนั้น เป็นตัวอย่างเวลาเพื่อนๆมา เผื่ออยากจะมาตลาดเหราเหอเป็นยังไง ก็ดูได้จากตรงนี้นะ ตามไปดูกันเลย
สุขภาพดีชีวิตที่ว่า ที่เรากิน ให้เธอ มาสนุกกันเลย ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่นทำอาหารคลีนคีโตวีแกน plant-based ก็ดีมาลองชิมกันลองชิมกันสุขภาพดีจากข้างใน Hi girl Hi to girl สุขภาพดีไม่มีเบื่อ Hi girl Hi to girl เที่ยวเรากินฟินกันเสมอฟินกันเสมอ แพ็คกระเป๋าเดินทาง รีวิวที่พักที่กินสุดปัง มาฟังความรู้เรื่องอาหารแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กัน Hi girl Hi to girl สุขภาพดีไม่มีเบื่อ Hi girl Hi to girl เที่ยวเรากินฟินกันเสมอฟินกันเสมอเราเจอกันใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะรักทุกคนเลย bye bye Hi to girl เจอกันใหม่นะจ๊ะ รักทุกคนเลย bye bye สุขภาพดีชีวิตที่ว่า ที่เรากินให้เธอ มาสนุกกันเลย ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่นทำอาหารคลีนคีโตวีแกน plant-based ก็ดีมาลองชิมกันลองชิมกันสุขภาพดีจากข้างใน Hi girl, hi to girl สุขภาพดีไม่มีเบื่อ Hi girl, hi to girl เที่ยวเรากินฟินกันเสมอฟินกันเสมอ
อ้าว นี่กินอะไรเหรอ
เผือกทอดแต่กินไปแล้วนะ
อ่าอ่า อ่าเป็นไง
ลืมแต่กินให้อีก
เป็นไงมั่งไหนขอดูเนื้อข้างในหน่อยสิ
อ่าอร่อย เพราะว่ามันจืดอ่ะมันเป็นมันเป็น
เดี๋ยวก่อนนะขอดูเนื้อข้างในหน่อย
มันเป็นเผือกแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอ
แล้วก็เอาลงไปทอด
อ่าแล้วไงต่อ อืม
กับแป้งเบาๆ
อ๋อเหรอ
ก็เลยนุ่ม
อืม
อร่อยอ่ะ เอาเอา ก็เลยอยากกิน เพราะเขามีให้ชิมด้วยที่ร้าน
อ๋อเหรอ อืมโอเค
แต่ว่ามันจะมีไส้ไข่ไส้หมูหยองไส้ชีส
อืม อืม อืม
แต่ไม่ชอบชีส
อืม
แล้วก็หมูหยองก็ไม่ชอบมันหวานไข่แดงก็ไม่กิน
อืม
ก็เลือก original ในราคา
อืม
ยี่สิบห้า ดอลลาร์ taiwan
อืมอ๋อเหรอ
อร่อยต่อแถวได้
โอเคโอเค
อย่าลืมมากิน
จ้ะ
อ่าใช้ชาสดเหรอ
อืม
ก็ดูดีเนี่ย เอานี่ไงไซมือเล็ก
ใช่นี่ไงแต่ว่าวันนี้จะกินอันนี้อร่อย
เอาไหนอ่ะนะชามันต่างกันยังไงอะ
มันจะเป็นรสชาติแล้วแต่ชาอันนี้เป็น Four Season อันนี้เป็น Sun Moon Lake Sun Moon Lake ก็คือชาอัสสัมไงส่วนอันเนี้ยจะลอง
อ่า คืออะไรอะถามยัง
Amber ชายเกลือเย็น
โอเค เอาเป็นว่ามันเป็นชา taiwan แบบ fresh tea มันมี milk tea ด้วย แล้วก็มีเลมอน เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าดูมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ โอเค ไม่ติด อ๋อเขาเอาชาไปปั่นเหรอ อ๋อ การเกิดฟองคือการเอาไปปั่นให้มันเกิดฟอง อืม
ใช่เลยสิ่งที่อยากกิน
อืม อืม หอมดี อืม หอม เพราะว่าเขาเป็น fresh tea
ใช่
อ๋อ มันเกิดฟองเพราะนั่นคือเกิดการเอาไปปั่น
yes เห็นไหมบอกเลยว่าชัวร์
อืม เออ กินมั่งดีกว่า
Thank you
เออกินแบบอร่อยป่ะ
แต่กลิ่นคือแบบกลิ่นได้เลยอ่ะบอกเลยชิมหน้าร้านเลยอืม
ดีป่ะ
ดีแนะนำเป็น Sun Moon Lake
อืม ชาเหมือนชาจีนเลย
ก็อันนี้มันออกเป็นแนวจีนไง
สุขภาพดีชีวิตที่ว่าที่เรากินให้เธอ มาสนุกกันเลย ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่นทำอาหารคลีนคีโตวีแกน plant-based ก็ดีมาลองชิมกันลองชิมกันสุขภาพดีจากข้างใน Hi girl Hi to girl สุขภาพดีไม่มีเบื่อ Hi girl Hi to girl เที่ยวเรากินฟินกันเสมอฟินกันเสมอ แพ็คกระเป๋าเดินทาง รีวิวที่พักที่กินสุดปัง มาฟังความรู้เรื่องอาหารแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กัน Hi girl Hi to girl สุขภาพดีไม่มีเบื่อ Hi girl Hi to girl เที่ยวเรากินฟินกันเสมอฟินกันเสมอเราเจอกันใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะรักทุกคนเลย bye bye Hi to girl เจอกันใหม่นะจ๊ะ รักทุกคนเลย bye bye สุขภาพดีชีวิตที่ว่า ที่เรากินที่เธอ
ตอนนี้จะทำอะไรเหรอ
จะมาขูดลอตเตอรี่เอารางวัล
อ่ะเหรอโอเคโอเค
มาถึงใช่ไหมก็อยากได้ simulate ร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าจะลองอันนี้
เออ
นะคะเขาก็ให้เลือก
เลือกเลือก
One
Okay, choose one.
เออเอาเลขเอาเลขเอาเลข โอเค thank you เอาเลขห้าสิบแปด เล่นยังไงไม่รู้เดี๋ยวลองขูดดู
อืม
ขูดขูดไปหมดเลยแล้วกันนะ
Seven.
Seven yes ขูดขูดเนี่ยดูใกล้ๆดิเขาบอกว่าให้ขูดอันเนี้ยแล้วให้มันเจอเลขเจ็ด เนี่ยขูดแผ่นเนี้ยให้ได้มีเลขเจ็ดตรงนี้
อ่าอ่า อืมอืมอืม
ถ้ามีเจ็ดจะได้เงินได้เงินเท่าไหร่ไม่รู้ดูไม่เป็นอ่ะแล้วมาขูดพร้อมๆกัน
อ่ะ พูดเลย
อ่ะเหม็นมีเลยอ่ะเนี่ยสี่อ๋อนี่ไงมันยังไม่มีมันมีสี่มีเก้า มีแปด ว้า แปด มีห้า มีหนึ่ง ว้าว ทำไมวันนี้ดวงไม่ดีเลยอ่ะ มีหก เห็นป่ะอย่างอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลุงเนี่ยรู้แล้ว อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ได้
ไปลองให้เขาตรวจดูดิไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเลย
อันนี้เดี๋ยวเขายิงให้ดู
อ๋อโอเคอ่ะรู้แล้ว
อ่ะโอเค
ก็ไม่ได้
อ่ะไม่ได้
เรายังไม่ตอบเพราะว่าเรากำลังเสียใจ
โอเค
สุดๆไม่ว่าอีกทีขอทำใจก่อน
โอเค โอเคโอเค
อ่ะเราไปเดินเที่ยวต่อ
โอเค
น่ากินอ่ะ
เอาไปได้ลองไหม
นี่ไงนี่ไง ก็ลอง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  น่ากินดี เดินมาสุดซอยแล้วจนผ่านไปถึงถนนอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ก็มาเจออีกร้านหนึ่งร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เขาขายเหมือนโรตีมันน่ากินดีก็เลยเดี๋ยวจะพามาดู มีทาไข่ด้วย นี่ แล้วก็พับ แต่ดีที่ไม่โดนมือเลยอ่ะชอบ
อืม
ดีชอบเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อถุงกินมะม่วง
มาถึงอีกร้านหนึ่งเป็นร้านที่เขาเรียกว่าแพนเค้กใส่ไข่แล้วก็ทาซอส
อ่า ทาซอส
เออ
ที่เป็นต้นหอมเหรอ
เขาบอกว่าเป็นซอสต้นหอมนะเดี๋ยวลองดูชิมเลย
อ๋อ โอ้กินดีอ่ะอ่ะมาลองชิมดู
ดู
กำลังเศร้าอ่ะตอนเนี้ยเมื่อกี้ขูดลอตเตอรี่ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรมากินโรตีไข่แทน
อ้าวอ้าม ดีปะ กลิ่นดีอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้ได้กลิ่นอ่ะกลิ่นอ่ะดี
อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
แป้งนะมันจะหนึบๆเหมือนโรตี
อืม
แล้วตัวไข่ที่เขาใส่อ่ะ
อืม
มันเป็นไข่เหมือนไข่เป็ดอ่ะ
เอาอย่างละ
แล้วซอสที่ทาคือเผ็ดแซ่บ
ทำไมมันถึงปูดปูดอ่ะเพราะอะไร
ไข่
อ๋อ
ซอสที่ทาคือ spicy สุดอ่ะ
เออถ้าเปรียบเทียบกับ ขนมทอดกะหล่ำปีเมื่อวาน
ชอบอะไรมากกว่า
อ่ะชอบนี้มากกว่า
มากน้อยกว่า
อ๋อเฮ้ให้ดูให้ดู คือมันหอมดีอ่ะเนี่ย น่ากินดีร้านนี้หาง่ายมากเลยเพราะว่าอยู่ตรงเอ่อทางเข้าประตูไม่ใช่ฝั่งวัดวัดเหราเหอนะประตูฝั่งวัดอะไรไอ้ไม่ไม่รู้อะ
ประตูฝั่งถนนเนี่ย ทรงสิงโลด
ไม่รู้แต่เป็นประตูเนี้ย
ทรงสิงโลด
เออเนี่ยประตูเนี้ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเออเลย ดี ควรกินไหม
ควร
เออเท่าไหร่อ่ะลืมถาม
ถ้าเกิดใส่ไข่ด้วยนะห้าสิบกว่า
เออ อ๋อถ้าไม่ใส่
ถ้าไม่ใส่ก็คงลดลงอีกสิบบาท
นิดหน่อยนิดหน่อยโอเคโอเคอ่ะกินให้หมด
แต่ว่ารับรองว่าต้องกินร้านนี้
โอเคดี
เพราะการเที่ยว
เยี่ยม
ลองกินก็คือร้านขนมจีบจ้า
เออ
น่ากินมากเลยอ่ะแบบว่าแบบควันหอมฉุนหอมมากแล้วน้ำจิ้มเนี่ย
ในราคานี้ แต่น่ากินน่ากินน่ากิน มีอันนี้ด้วย ใส่น้ำจิ้มนี้ อ่ะให้ชิมให้ชิม
มันเป็นขนาดพอดีคำไงขนมจีบดัมปลิงดัมปลิง
ขนมจีบ <laughs> เออลองดู
ลองดูเอาเป็นแบบคำเดียว
ร้อนปะฮอต
ยัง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 พอพอพอไม่ไม่ขนาไม่ขนาปากไม่ขนาปากลองเลยจ้า
ไม่ร้อน โอ้ ลอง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  <laughs> เป็นไง ดีป่ะ เย็น ดีป่ะ ดีป่ะ
อร่อยตาโตอ่ะ
อร่อยตาโต
อืม
แต่น้องน้องก็หน้าตาดีนะ
อร่อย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 
เออ อร่อยใช่ อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แนะนำว่าควรมา
แนะนำว่ามาลองได้นะ
อ่า ร้านนี้เนาะ
อร่อยจริงเนี่ย
อ่า โอเค อีกร้านหนึ่งนะ เป็นซาลาเปาอบออบโอ่งที่พอมาถึงที่ตลาดเหราเหอแล้ว ทุกคนต้องได้กิน ก็คือเขาอยู่ปากทางเลย เดี๋ยวเก็บพาไปดูว่ามันเป็นอย่างไร อืม น่ากินมากเลยทำตรงนี้ปั้นตรงนี้มันแบบสดๆเลยนะ แล้วก็คลุกตรงนี้ด้วย มีงาที่ข้างบน นี่เวลาคลุกก็ต้องปิดไม่ให้แป้งมันแห้งแล้วก็แข็งนะ นี่ดูแถวยาวมากๆ คนเยอะมากๆ นี่เอาไปอบโอ่งแบบนี้ นี่นะ น่ามีใส่ใต้ต้นหอมแบบจุกๆ จุกจุกจุก เดี๋ยว ถึงแล้วเหรอ อ่า โอเค โอเค โอเค
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะ อันนี้เป็นร้านที่อยู่ตรงหน้าทางเข้าเลย
รีวิวแบบอิ่มๆ ดูดิว่าอิ่มๆเนี่ยมันเป็นยังไง
เดี๋ยวดูนี่นะ
ใหญ่ดี
ใหญ่นี่เท่าหน้าเลย
เออ ใหญ่ดีเขาเมื่อกี้มันทอดปะ
อ่ะเดี๋ยวเราเลย
หรือว่าอบ หรือว่าไง
อบอบ
อบ ก็คือถ้าเกิดกลัวน้ำมันกินได้
อ่ะ กินได้กินได้
อ่ะ โอเค กิน
อ่ะลองชิมละ
กินเลย เสียงดังแล้วเนี่ย
อืมโอ้ยร้อนโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกวันออกโว้
ร้อน ร้อนหรืออร่อย
ร้อนอืม
ดีป่ะ อยากรู้ว่าดีป่ะ
คือตัวไส้อ่ะมันเป็นไส้แบบเหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนกะหรี่อ่ะ
ว้ายกะหรี่เหรอ ก็ไม่ค่อยชอบกะหรี่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวขอดูไส้หน่อยดิเยอะป่ะ
ถ้าคนถ้าเป็นคนที่ชอบไส้แบบเป็นแบบผงกะหรี่อ่อนๆก็จะสามารถกินได้
โอ้
อืมแต่ตัวแป้งอ่ะกรอบดีนะ
ก็คือเหมือนหมูผัดผงกะหรี่
เออ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
เออคล้ายๆเหมือนไส้ผัดหมูของพวกที่แนวฮ่องกงอ่ะ
อ๋อ ควรกินป่ะ
ก็ทำมาถึงตลาดแล้วลอง
<laughs>
ก็ไม่ให้เสียโอกาสในการลอง
เออโอเค โอเค
ทุกอย่าง
อิ่มแค่ไหนก็ควรกินใช่ป่ะ
อิ่มแค่ไหนเราก็ต้องกิน
เออ โอเค ก็ซื้อสักอันหนึ่งแหละ ร้านนี้ได้มาตั้งแต่เอ่อทุ่มหนึ่งจนตอนนี้จะสามทุ่มก็ยังคนแน่นเหมือนเดิม
แต่ว่าเขาบริหารร้านดี
เออบริหารดีเขาเหมือนเกาะอ่ะ
ปึ๊บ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 ก็คือแบบว่าแบบได้กินแล้ว
สุด อ่ะ
ต้องลองจ้ะ
โอเค
ไปเลย
ไป
อ่าสำหรับวันนี้ ก็เราก็ไปกันมาหลายที่ ก็อย่าลืมนะ ติดตามเราด้วยนะจ๊ะ ช่อง Hi to Girl นะจ๊ะ กด subscribe นะ
<laughs>
อย่าลืม อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็แชร์แบ่งปันหรือว่าเอาคลิปที่เราเป็นวางแผนการเที่ยวเนี่ย เอาไปลองใช้ได้เลย ดีไม่ดีอะไรมาคุยกัน แล้วคลิปหน้าอย่าลืมนะคะ ตามต่อกันต่อไปจ้า
โอเค เดี๋ยวคาเมล่าต้อง bye bye แล้ว
บ๊ายบาย
bye bye
เตียเตียเตีย Let me tell you about a snack. Crispy waffle healthy, gonna give your day a crack. It's a perfect treat, ain't no need to cheat. Start your morning sweet, yeah, it can't be beat. Grab a plate, spread some butter, watch it melt away. Drizzle some syrup, take a bite, and you'll be okay. Crispy on the outside, fluffy on the inside. One taste, you'll be hooked. It's a breakfast that make you glide.